ฟ้องขึ้นศาลตัดขาด สามสิบสี่ ปี มีลูกเป็นโซ่ทองคล้อง ยังไม่ช่วย เปิดบ้านมาช่าวัฒนพานิช ปลงรักเก่าทั้งสาม ไร้ความเห็นใจ อยู่คนเดียวในวัย ห้าสิบสอง ทำเอาหลายคนลุ้นไปตามๆกัน ว่ามาช่าวัฒนพานิช และหนุ่ยอัมพลลำพูน จะกลับมาคืนดีเป็นครอบครัวเหมือนเดิม เพราะตั้งแต่ที่ฝ่ายหญิงไปเป็นแขกรับเชิญในคอนเสิร์ตไมโคร มือขวาสามัคคีรียูเนียน พร้อมโชว์หวานกอดคออดีตสามีบนเวทีตลอด นอกจากนี้พักหลังมาช่ายังลุกขึ้นมาโพสต์รูปใน ไอ จี เป็นภาพในอดีตกับหนุ่ยอัมพล บ่อยจนหลายคนแอบแปลกใจ และพลอยเชียร์ให้ทั้งคู่กลับมาเลิฟกันเหมือนเดิม แต่ประเด็นนี้มาช่าแจ้งว่า จริงๆ ช่าไม่ได้โกรธอะไร พ่อของน้องกาย ทุกอย่างปกติดี คิดว่าคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยเห็นภาพมากกว่า ภาพที่หลายคนเห็นว่าสวีท ก็ด้วยความเป็นคอนเสิร์ต ต้องเป็นภาพที่น่ารัก น่ายินดี คนก็เลยลุ้น ตอนนี้ทุกอย่างปกติดี ตอนนี้พี่หนุ่ยก็ทำงานเยอะมาก ไม่ได้อยู่กรุงเทพเลย อยู่ต่างจังหวัดตลอด ตอนนี้เป็นมิตร เป็นเพื่อนที่ดี มีอะไรปรึกษากัน หรือมีอะไรให้ช่วยเหลือ ก็เข้าไปช่วยเหลือ อย่างชาไปเล่นคอนเสิร์ต ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันมาตั้งนานแล้ว เพียงแต่เราไม่ได้โชว์ภาพให้เห็น ในส่วนของลูกชาย ปีหน้าหวังว่าคงได้เห็นผลงานของลูกชายคุณแม่แน่ๆ ส่วนเรื่องหวานใจของหนุ่มกายนวพล มาช่าก็บอกว่าถ้าเขายังไม่มีแฟนสีแปลก ลูกเราอาจจะผิดปกติอะไรสักอย่าง พร้อมบอกตนไม่ได้เข้าไปยุ่งเรื่องส่วนตัวอะไรของเขามากนัก เพราะต่างคนต่างก็มีเส้นทางชีวิตของตัวเอง